ทีวีผมนะอย่าเพิ่งเปิดเด้อทุกคนรอหลังสุดท้ายหลังนี้
ไม่โลแล้ว
เดี๋ยวหลังนี้แล้วผมจะนอนเลยหลังนี้ผมจะไปตีฮอนเลย มาทีวีมาบิติบิติ
ทีวีไปหาโรนินแล้ว
โอเคบิวตี้ช็อตแฮร์นะชื่อฮะ
เปล่า
มานี่เราจะสู้พี่ไหวเหรอบอกให้โรนินขอเมียเล่นฮอนนี่มา
เออพี่โรนิน เหนื่อยเลยทำไมคือทำไมต้องกลัวเมียกันด้วย
พี่ลุกขึ้นกระโดดเตะนะอี ป่าพี่เราเล่นรักแฟนคนเดียวเลยพี่
ใช่ทำไมเสียงนั้นอ่ะ
เออธรรมดาผมก็ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนเดี๋ยวก็ไม่ได้เดี๋ยวเขาไม่ให้คุณก็เครียดอีก
ซกเล็กคุณอินเทอร์เรปเต็ด
นอนหันหลังไงคุณหรือเปล่า
ใช่เหรอ
ทีไหมคุณไปห้าวหาญกับ
มันยิงมันยิงอยู่บนนั้นอ่ะอย่ายิง
ไปห้าวหาญกับเบียร์เขาไม่ให้คุณก็นอนหันหลังแต่ก็อีกลำบากนะ
เฮ้ยฟังอะไรเป็นขยักหัว
เนาะอาร์ซกเล็กขอบคุณมากที่บอกวิติขอบคุณมากคุณน่ะมันเก่งจริงๆนะเร็วๆทีวีดิ slow life จริงเราเราปีนเข้าได้ไหมปีนเข้าได้ไหม ถ้าเราปีนเข้ามันจะปลอดภัยจากพวกด้านนอกไง
มันออนไลน์ไง
ก็ได้ไงอ่ะก็ได้ไงผมถึงแล้วปีนเข้าได้ไหม
เข้าแล้วก็ซวยสิ
อ่าก็ได้ไง ก็ได้คุณใช้ step หน่อยมันก็ได้ เราไอ้
ไม่ร่วงเหรอวะ
บึ้มจับประตูหน้านะงั้นอ่ะแล้วเราดูเคาน์เตอร์แล้วร้อนไหมล่ะร้อนไหมล่ะ อ่ะบิวติสคุณมาบึ้มกับผมนี่มาตามตูดผมมาเนี่ย อาสะพันยา ว้าว เอาจากฝั่งไหนฝั่งข้างหลังหรือว่าข้างหน้า ยิงเลยข้างหลังนี่แหละข้างหลังนี่แหละข้างหลังนี่แหละมาเลย แตก ข้างบนซ้ายบนซ้ายมีบนซ้ายมีบนซ้ายมี บิวตี้ยิงเลยบิวตี้ยิงเลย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 บิวตี้ยิงเลย
หน้าบ้านหน้าบ้านเจมหน้าบ้าน
เข้าเลยเข้าไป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 
มีมีเฮ้ยผมล้มผมล้ม ชิดกำแพงนะชิดกำแพง
สองตัวเร็วข้างนอก
แคน เค ที เอ็น
ตายคู่ป่ะพี่ต้น
ทีวีใครได้มั่ง
ตายแล้ว
บึ้มเลยบึ้มเลย
ขึ้นมาช่วยหน่อยขึ้นมาช่วยหน่อยเอาลูกว่าในตัววิติมาหน่อยขึ้นมาบึ้มโรหน่อย Surprise the fucker
ดูอยู่
ต้องเร่งมือแล้ว
ส่งฉันหน่อยไม่ได้ส่งนาน
ข้างหน้าสองประตูเองพี่
ข้างบนมีเตียงข้างบนมีเตียงต้องยัดลงปะ
พี่จะเติมไหม
เดี๋ยวแป๊บนึง
คุมรอบข้างให้หน่อยเนอะ
ผมอยู่
ข้างๆเราใครมา เพื่อนเหรอ รีเวิร์สข้างเรา
ประตูบ้านมาเปิดประตูหน้าบ้าน ดีตะกี้
ตัวนี้ข้างล่างมาตายตายตาย
ไม่โด้กลัวเมียครับเขาเรียกปลงใจ
ขอคนเข้ามา
แตกยัดเลยยัดเลยยัดยัดเลยยัดเลยเลยสวย
ตาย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 
มีมีตัว
ว่าปืนเลยดิว่าปืน
นี่วิ่งเข้าไป
อย่าลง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 ยัดบ้อก่อนยัดบ้อก่อนยัดบ้อก่อนแตกปะ
ไม่รู้ไม่รู้
เร็ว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 
แตกก็ปืนแตกลงรอก่อนรอก่อนมีป้องทองมันมันเข้าประตูไปเข้าประตูเข้าประตู
เข้าประตูมาแล้วเข้าประตูมาแล้วเจม
หน้าบ้านหน่อยคุมหน้าบ้านหน่อยผมจะไปเก็บ
มีลูกบอยปะมีลูกบอยปะ
พี่ปั๊มยาแล้วเจมพี่ปั๊มยา มีมี
ผมจะลงนะจะลงนะข้างล่างเคลียร์ละ
กำลังกำลังไปพี่
เจมดักประตู
มันจะออกประตูทางออกแล้วมาอยู่ข้างในเลยครับมาอยู่ข้างในคุมทางออกนะมันจะวิ่งออก ข้างล่างเคลียร์แล้วลงได้เลยข้างล่างเคลียร์แล้วลงลงเลยลงเลยเลย เดี๋ยวดักประตูนะดักประตูนะ
โอ้ยโดนลูก
หลังหลังหลัง
บน อืม
เฮ้ยสองตัวนะสองตัวตรง
เฮ้ยเจมมันเปิดประตูมายิง
ที่ ที่ต้นตายอ่ะ
โรนินตายใช่ปะ
พี่ต้นมาเติมได้นะอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
ตายตายตายมีคนบินฮอมาเจมมีคนบินฮอมา
ตายตายหมดตายหมดตายหมดเคลียร์ลงได้ครับลงหน่อยลงหน่อยลงหน่อยเคลียร์แล้วบ้านเคลียร์แล้ว
มีฮอมาเรียฮอมา
ลงอยู่ลงอยู่
ผมจะบล็อกบ้านเนอะจะบล็อกบ้านเนอะ
บล็อกเลยบล็อกเลย
ใส่ประตูก่อนเจมใส่ประตูก่อน
เพราะว่าบน
เดี๋ยวพี่ไป
บนเนินมันมาเจมส์
พี่เจมส์ยิงประตูนี้ได้ปะจะจะพังอีกนัดเดียวผมจะได้ออกมาออกมาคุม
เฮ้ย
ยิงยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
พี่ต้น
นัดเดียวนัดเดียวตรงนี้
มีสไนไหมยิงหัวหน่อยสิ
อาร์ พีจีเหรอ
ใช่ใช่ยิงยิง
ตรงหนูเนี่ยแหละ
ยิงให้พัง
ผมตายผมตาย
ออกนะเวิร์ดออกนะ
ข้างนอกมีตัวหนึ่งนะ บนเขาบนเขา
เจมส์บล็อกข้างบน
อ่ะเคลียร์แล้วครับข้างในเคลียร์แล้ว
ข้างนอกหลายทาง
ใช่ข้างนอกหลายทางมากเลย
พี่ต้นข้างพี่ต้นอ๋อ ไม่ใช่
เคลียร์เนื้อข้างในเคลียร์แล้วเข้ามาได้เข้ามาได้
อุ้ยตุยเลย
ไม่ใช่พี่ต้น
ประตูประตูแตกหมดแล้วใช่ไหมเจม
กำลังวิ่งไปหาอย่างดีเลยนะ
บล็อกแล้วบล็อกแล้วบล็อกแล้ว
ประตูเข้าได้ป่ะ
ซีโฟพี่เจมส์
เข้าได้เข้าประตูได้
พี่เจมส์เดี๋ยวผมจะแปะประตูเอง
ไม่ใช่จ้า
เฮ้ยประตูไม่แตกหมดอ่ะปีนข้างบนก็ได้นะ
เดี๋ยวผมแปะเอง ไม่ไม่เป็นไรพี่เจมส์เข้าหน้าบ้านดีกว่า
โอ้รู้เรื่อง
แปะแล้วพี่เจมส์ขอเหล็กเอาเหล็กมาทำประตูหน่อยเตรียมมาใส่เตรียมมาใส่พี่ใส่เลยของผมเต็ม
เอาพี่พี่ทำ พี่ทำไว้ ใส่ยังไม่ได้นะใส่ยังไม่ได้ออกมาใส่ยังไม่ได้
โอเคผมคุมอยู่
บล็อกตายแล้วตรงนั้นเออไม่เป็นไร
เพื่อนจะได้วิ่งเข้าได้เลยจะไม่ต้องป๊อกพี่จะไม่อันตราย
สองสองประตูเออไม่เป็นไร สองประตูนั่นกันนะ
สามเลยพี่เจมส์ตรงนี้จะได้เห็น
อ่ะพี่ทำหยุดไหม
ต้นมาถึงยัง
อันนี้ที่นอนพี่นะ
ใส่เลยพี่ได้แล้วได้แล้วยังนี่หว่า
มันมีตัวเปล่าอยู่ข้างบนตัวหนึ่งพี่ต้น
<laughs> ใส่ได้แล้ว
มันวิ่งแล้วมันก็เงียบไปแล้วตอนนี้
ตัวเต็มตัวเต็ม
อ่ะครับทุกคนเข้ามาในบ้านเลยครับเคลียร์ละบ้านเคลียร์ละเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยเข้ามาเลย
เข้าหน้าได้ประตูได้
ใส่ประตูละมีประตูละมา โอ้โห
โอ้ย
รอบนอก
เล่นทำชั้นบนยิงขึ้นยิงได้ว่ะ
มีหลายตัวเหรอ
airdrop ครับ
ใช่ใช่ใช่หนัก
เดี๋ยวดูขอรีวิวมีอันนี้เยอะว่ะอ่า ซันเฟอร์บ้านมีน้อยนะซันเฟอร์อ่ะ
สองตัว มีสามตัว
กระสุนดำบ้านมันยังไม่ค่อยรวยนะยังไม่ค่อยรวยอะไร
ลองมันโฮมเข้ามานะพี่เจม
อืม หมดแล้วครับบ้านของพี่ตอนนี้อ๋อ
คน
แต่โอ้โห
ไปฟาร์มละ
มัน
นัวเหลือเกินเมื่อกี้
คนมันมั่วมาก
เจ๋งแจ๋ว แจ๋ว ขอบคุณครับส่งสักหน่อยไปสำหรับคุณอาร์ตครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้อ่านดาวให้ขอโทษด้วยนะฮะขอบคุณสำหรับหกสิบดาวจากคุณอาร์ตครับแล้วก็มีอ่าคุณด้วยอัธพลกดไปอีกห้าสิบดาวนะครับบอกไม่ได้กลัวเมียครับเขาเรียกเออ เขาเรียกเกรงใจออกเกรงใจโอ้โหเกรงใจผมงงเลยเกรงใจไม่อยากมีเรื่องมากกว่าเรื่องไม่อยากมีเรื่องเลย คือถ้ายิงถ้าสู้กันจริงนะจะสู้เราได้อะไรใช่ไหม ถ้าเราทะเลาะก็ลำบากเราอีกนะก็ต้องตามไปง้อใช่ไหมเขาเลยไม่อยากมีปัญหาเนี่ยใช่ถามพี่ตัวทองพี่ตัวทองกลัวเมีย <laughs> เอ้ยเมื่อกี้ของชั้นบนยังไม่ได้ดูนะ
พี่เจมมานี่มานี่มาหน้าบ้านพี่เจมเปิดประตูมาบล็อกตรงนี้มาเบามาบล็อกหน่อย
ทำไม อันนึง
พี่เจมพี่เจมมานี่
ใจใจเย็นๆสุดใจเย็นสุด
เอาตรงนี้เป็นไฮเลยสองอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยไม่ต้องให้ใครเข้าแล้วเอาเราเอาของกลับ
ไหน
เอาไฮเลยไฮไฮ
มีคนมาเยอะเหรอ
ใช่ ไม่เห็นเงามันบิน เงา เห็นเงาตรงแดดอ่ะมันสะพายบ้องอยู่อะ
เกมซ่อมเลยนะหลังคา
ผมซ่อมผมซ่อมผมซ่อม ชั้นบนมีกล่องนะ นายเรดดูด ยอมยอมเมียไปเถอะปัญหาจะได้ไม่เกิดใช่ไหม พอเวลาพูดตาต้องหันไปข้างเลยผมจะหันไปเตะไงผมนักเลงเว้ยเอามือถืออย่างเงี้ย สุดยอดจริงๆเลยนะ
ไม่รู้เผื่อพี่ซ่อนแล้วพูดงานพี่ซวย
ผมว่ามีแน่ๆ
เดี๋ยวผมยืนไปแกน warp ให้ใครจะสอนเดี๋ยวผมปิด stream ก่อนแล้วยืนไปแกน warp ให้ ที่ไหนก็ได้
พี่โรนินอ่ะไม่มาเก็บของตัวเอง นี่ไงก็รอโฮมทีบีมาส
รอรอ home เลยรอ home
ิ
ที พี ได้อีกไม่นานหรอกวะ
เออ ที่ไม่รับผิดชอบ ตัวที่ตายไปแล้วไง
อีกระเทย โอ้ยาเยอะมากเลยนะ มันยิงไม่ให้เรากลับหรือเปล่าเนี่ย
ซกเล็กวางเตียงได้ไหม
วางเตียงเลยครับวางเตียงแล้ว
แค่นั้นไม่อ้อมหลังมา
รอทีพีดีกว่าพี่ติ๊กหนึ่งนาทีเองเตียงนานนะ
โอเค
สนั่นหูเลยเป็นไงอะ
เออว่างจริงๆนะคนนั้นน่ะนะว่างจริง
อีวานบอกพักก่อนแม้บอกให้เธอพักก่อน
แม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวทุกสาวแม่ไปพักก่อนไหม
พี่เบสจะเตียงยังเนี่ย
ยัง รอผมกับบารอบิวตี้ทีวีก่อน
ได้ผมเอาของมาเก็บก่อนของผมเต็มตัวเลย
ต้องรีบนะเดี๋ยวมันจะบึ้มขึ้นมานะทำอะไรไม่ได้แล้วนะ
โอเค
หายแล้วมามามา ทำไมติดอีกสามนาทีอ่ะ พี่เจมส์ทำไมติดอีกสามนาทีอ่ะ
เราอินดี้ยิงหรือเปล่าริเวิร์ส
ไม่ใช่ ถ้าเป็นบิวเราอ่ะทำยังไงมันก็ไม่ติด
งั้นแชร์แชร์ที่นอนดีกว่าแชร์ที่นอนแชร์ที่นอนบิวตี้ดีกว่าแชร์ที่นอนบิวตี้ดีกว่า
ถ้าถ้าเป็นบิวคือเจ้าของบ้านหรือเจ้าของเจ้าของบิวอะ
อ่าบิวตี้ผมแชร์ที่นอนละน่าจะอีกสักครู่อะ
โอเคครับ
มันไม่ติด
ทุกคนตัวเล็กอ่าเดี๋ยวรอเก็บของเข้าบ้านแล้วก็เดี๋ยวผมลงทีมก่อนนะครับขอบคุณมากนะที่คนดูเดี๋ยวผมรอเก็บของเข้าบ้านแล้วก็เอาของไปแอบไว้นะครับเพราะว่าถ้าถ้าเราไม่เอาของแอบในบ้านเราแตกแน่มันจะมีที่แอบของอยู่นะครับยังไงขอบคุณทุกคนที่มาดู stream แล้วก็ขอบคุณพี่ทุกคนที่กดดาวมาแม้แต่แค่ยี่สิบดาวก็ขอบคุณมากจากหัวใจเลยนะครับยังไงพรุ่งนี้อย่าลืมมาดูกันด้วยพรุ่งนี้เป็นวันวันยังยังอยู่ในโซนของวันแรกของวิปอยู่นะเพราะวิปตอนห้าโมงใช่ไหมถ้าพรุ่งนี้เรามาก่อนห้าโมงมันถือว่ายังอยู่ในวันแรกของวิปอยู่ก็ยังสู้กันดูเดือดอยู่นะครับยังไงพรุ่งนี้อย่าลืมมาดู stream ด้วยค่ำคืนนี้อะไรครับผู้กำกับใดไม่ดีหรือว่าไม่สุภาพขออภัยนะครับ ดูของมาถึงแล้วกันเนาะอะไรดีๆก็เก็บไปอะไรไม่ดีทิ้งไว้ตรงนี้ค่ำคืนนี้ฝันดีนะครับทุกคนสวัสดีครับ บ๊ายบายนะบ๊ายบายครับผม See you.